สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เลขฮานอยทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม เข้าสองรอบ เข้ากาชาดกับพิเศษแหมท่านผู้ชม หมานบ่น้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้เข้ากาชาด กาชาดกลับมาแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ กาชาด เตรียมอัดเอาคืนเด้อท่านผู้ชม รอบกาชาด เมื่อวานนี้เด่น 5 กับ 6 มาครบเด้ท่านผู้ชม 5 กับ 6 มาครบ กาชาดเข้าไปที่ 64 เจาะแตกเด้อค่ะเด้อ กาชาดเจาะแตก 64 ท่านผู้ชม พิเศษ 41 เจาะบ่แตก 41 14 41 ตัวกลับท่านผู้ชม 14 ตัวกลับ บัดที่นี่ท่านผู้ชม รอบปกติ เลขออก 102 แม่นบ่ท่านผู้ชม 12 ท่านผู้ชมได้ฟังหนูน้อยเว้าในคลิปบ่ เมื่อวานนี้ แม่ FC เพิ่นบอกว่า ให้เอาศูนย์ใส่ เมื่อวานนี้แม่ FC ได้อีกแล้วเด้ท่านผู้ชม แม่ FC โทรมา ได้อีกแล้ว แม่เอาศูนย์ใส่ท่านผู้ชม เลขออก 102 แม่ได้ตรงๆ เด้ท่านผู้ชม เพราะว่าแม่คูณ 6 กลับไปนำ แม่ FC เพิ่นสิเอา 15 คู่หนูน้อยนี่ท่านผู้ชม เอาศูนย์ใส่ทุกคู่ แม่บอกว่าโอกาสเข้าดีมากๆ แม่ได้มาหลายมื้อแล้วเด้ท่านผู้ชม แม่ FC ท่านนี้เพิ่นได้มาหลายมื้อแล้ว เพิ่นสิเอา 15 คู่นี่เด้อค่ะเด้อ ชุด 20 ตัวนั้นแม่บ่เอา แม่สิเอาศูนย์มาใส่ท่านผู้ชม แล้วก็มื้อนี้ท่านผู้ชม มื้อนี้ มื้อวันที่ 7 แม่ก็ได้ 092 เพราะว่าเลขหนูน้อยมี 92 แม่เอาศูนย์ใส่ ถ้ามาบน แม่เอาศูนย์ใส่ โอกาสเข้าดีๆ เด้อท่านผู้ชม แม่ได้ มื้อนี้แม่ก็ได้ 092 แม่เป็นคนมักศูนย์ท่านผู้ชม แม่มักเลขศูนย์ พ่อแม่พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งคือแม่แหมท่านผู้ชม มื้อนี้มีบ่ มื้อนี้ 024 เลขออก 024 มื้อนี้มี 89 เลขออก 089 ตั้งแต่กาชาดแม่ก็ได้เด้ท่านผู้ชม มื้อนี้แม่ได้สองรอบ 089 กับ 024 เลขหนูน้อยมี 24 42 เด้ท่านผู้ชม แม่เอาศูนย์ใส่ แม่บอกว่าจังสั่นเด้อท่านผู้ชม รอบกาชาด 98 หนูน้อยมี 89 บัดที่นี้แม่เอาศูนย์ใส่ แม่ได้ท่านผู้ชม แม่ได้สามมื้อติดแล้วบ่ท่านผู้ชม แม่ได้ดีดี มื้อนี้บ่มีศูนย์เนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งมาท่านผู้ชม แม่เอฟซีเพิ่นได้สามมื้อติดละ เพิ่นว่า ชุด 20 โตของหนูน้อยแม่บ่เอา แม่สิเอา แม่สิเอา 15 คู่ เอาศูนย์ใส่ มันเป็นช่วงเด้อท่านผู้ชม สี่มื้อติดท่านผู้ชม สี่มื้อติดแล้วแม่ได้สามโต แม่เอาศูนย์ใส่ เพราะว่าชุดสามโตหนูน้อยบ่มาเด้ท่านผู้ชม เอา มื้อวานนี้สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ มื้อวานนี้เข้ากาชาดกับพิเศษท่านผู้ชม 64 กับ 14 นะคะ สามตัวไม่แตก เอาศูนย์ใส่คือแม่เพิ่นว่าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ มื้อนี้ทางเดินเลขแอดมินหนูน้อยมีศูนย์เด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 9 นอยมัดรวมนะคะ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ 349 056 เป็นตาไปลาวแท้ท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมไหม เป็นตาไปลาวแท้ มื้อนี้เลขเด่นประจำวัน มาตั้งสี่โตพุ้นเด้ท่านผู้ชม มาชนกับเด่นสูตรหนูน้อยไหม เด่น 3 กับ 4 วันนี้วันศุกร์นะคะ เลขเด่นมาตั้งสี่โตไหมท่านผู้ชม ระวังเลขเด่นกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ สี่โต มื้อนี้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่หนูน้อยเน้นให้สี่รอบเด้อค่ะเด้อ เน้นกาชาดเอาคืนเด้อท่านผู้ชม กาชาดกลับมาแล้ว ท่านใดที่เสียรอบกาชาดไปมื้อนี้เอาคืนเด้อค่ะเด้อ เน้นกาชาดพิเศษปกติและ VIP นะคะ เด่น 3 กับ 4 วิ่งรูดฟันเจาะ 15 คู่วินนะคะ 34 39 30 35 36 เป็นตาไปแตกลาวแท้ท่านผู้ชม 36 49 40 45 46 90 95 96 05 06 และ 56 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด่นวิ่งฟันรูด มื้อนี้หนูน้อยเจาะ 3 เด้อท่านผู้ชม 3 มันเด่นกว่าหมู่ดิ มันมาก่อนหมู่ท่านผู้ชม 3 เด่นฮานอยเด้อท่านผู้ชม 3 เด่นฮานอย บัดลาวพัฒนาหนูน้อยเด่น 9 กับ 5 เด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดฟันเจาะ 3 นะคะ เด่นประจำวันท่านผู้ชม เด่นประจำวัน เดี๋ยวเอาหกคู่เด่นก่อนท่านผู้ชม หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ 30 36 49 45 39 และ 35 นะคะ สองคู่วัดใจ 39 นี่มาวันศุกร์ดีๆ เด้อท่านผู้ชม 39 และ 30 เด่นประจำวัน มื้อนี้เด่นประจำวันชนสี่โตเลยเด้อค่ะเด้อ ชน 3 นะคะ ชน 9 ชน 5 และ 6 มาสี่โตเลยเด้ท่านผู้ชม บัดทีนี้ระวังแน่ เลขเด่นประจำวันมันสิกอดคอกันมา 39 35 36 หนูน้อยเจาะให้แล้วท่านผู้ชม 95 บ่ได้เจาะ 95 96 และ 56 ระวังเด่นประจำวันมันกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เจาะให้สามตัวนี้ เบิ่งท่านผู้ชมสิมาบ่ สิมาตัวใด เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมนะคะ มื้อนี้เน้นสี่รอบท่านผู้ชม เน้นไปเลยนะคะ สี่รอบ กาชาดพิเศษปกติและ VIP ต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัว ท่านใดที่มักชุดนี้แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัวแอดมินหนูน้อยบ่เข้าหลายงวดติดแล้วท่านผู้ชม เอาศูนย์ใส่คือจั่งแม่เอฟซีว่าก็ได้ หรือว่ามันมีศูนย์แล้วนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาตัวอื่นใส่เบิ่งท่านผู้ชม มักตัวใดลองเอามาใส่เบิ่งท่านผู้ชม เทื่อมันเป็นโชคเป็นดวงของเฮาเนาะค่ะเนาะ สามตัว 20 คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ สามตัวแตกสองตัวแตกสามรอบท่านผู้ชม คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ